ว่าคำพูดของหม่อมฉันคือเด็ดขาดเลยเมื่อเจ้าค่ะ
เนื้อคู่กันแล้ว
ยัง
ก็คงไม่แคล้ว กันไปได้ ถ้าเคยทำบุญร่วมไว้ ถึงจะยังไงก็ต้อง เจอกัน เขาเรียกบุพเพ สันนิวาสสร้างสรรค์ คงเคยตักบาตรร่วมขันสร้างโบสถ์ร่วมกัน ไว้เมื่อชาติก่อน น้องสองตาพี่ ไม่ลบตานี้ พี่รู้แน่ หัวใจ ของพี่
ไอ้ฉลาดแล้วมึงทิ้งนางเอกยังไงล่ะน่ะ
โชคดี โชคดีกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
เธอ เอาแล้วเธอขึ้นมาทำไม เอ้ยเดี๋ยวไปรับแฟนก่อน
โอ้โห ลิเกรู้มากเนี่ย
แกล้งนางเอกเขาได้ นี่เขามางานอะไรเนี่ย
หาลิเกคณะไหนไม่เหมือนคณะศรรามน้ำเพชรนะ
ทำไม
เดินเล่นแม่งเต็มห้างเลย
ไปเธอขึ้นเวที
เฮ้ยแล้วตากล้อง
นี่ ถ้าไม่ติดว่าต้องถ่ายคลิปไม่งั้นจะชวนวิ่งขึ้นลิฟต์แล้วนะ
ขอบคุณครับ
แต่หาลิฟต์ไม่เจอ
ใครอ่ะ
เหลือวิ่งไปลานจอดรถเนี่ยสนใจไหมล่ะ
ฮะ โอ้
นี่ใครอ่ะ
พี่ดำดงหายไปไหนไหมคะ